ดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นๆนะคะกับ FPT ก้าวไกเดอร์นะคะ วันนี้จะมาให้แก้วมังกรเด็กๆนะคะ พ่อแม่พันธุ์จะเลี้ยงไว้ที่บ้านนะคะ เลี้ยงไว้ที่จังหวัดอุบลนะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่ากรงนะคะ วันนี้เราก็จะมาให้มื้อเย็นเด็กๆนะคะ ก็จะเป็นแก้วมังกรนะคะ อันนี้จะเป็นพ่อพันธุ์ white face นะคะ แล้วก็แม่พันธุ์ normal นะคะ กรงนี้ กรงนี้ก็จะเป็นแม่พันธุ์ white tip นะคะ ส่วนพ่อพันธุ์ก็จะเป็นโมเสอินะคะ กรงนี้นางกำลังลูกใกล้จะโผล่ออกจากกระเป๋าแล้วนะคะ ส่วนกรงนี้จะเป็นพ่อแม่พันธุ์ normal นะคะ normal ก็จะมีขีดใต้หูนะคะ ให้เป็นที่สังเกต มันจะต่างจาก white face นี่นะคะ เวลาเขากินนะ เขาก็จะแทะเนื้อมันนะคะ แล้วก็ร่อนเม็ดมันออกเองนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะร่อนเม็ดมันออก แทะกินแต่เนื้อมัน อันนี้ก็เป็นแม่พันธุ์นะคะ กระเป๋าเริ่มป่องๆแล้ว ลูกใกล้จะโผล่แล้วนะคะ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์โมเสอิ สำหรับผลไม้นะคะ เราก็จะให้หลายชนิดนะคะ สลับสับเปลี่ยนกันไปแล้วแต่วันนะคะ บางวันก็จะให้เป็นนมนะคะ แล้วก็จะให้ผลไม้ บางวันก็จะมีอกไก่ต้มนะคะ สลับให้น้องชูการ์เขาจะได้ไม่เบื่อนะคะ